สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ เอ่อวันนี้ จะมาคุยถึงเรื่องหม่อนดำออสตุรกีครับ ถึงแม้จะปักชำติดยากยากนะ สามสิบต้นจะติดสักห้าต้นอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ไปทำแบบ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ตุ้มตอนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ อย่างนั้นจะดีกว่านะ แต่ว่าข้อดีของหม่อนดำออสตุรกีคือมันตายยากมากครับ ผมไม่ค่อยได้ดูแลมันเลยนะ ก็ เดือนนี้นี่ออกเยอะเป็นพิเศษเลย นี่ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ย ข้อดีของมันคือมันจะมีขนน้อยครับ มันจะต่างจาก หม่อนเชียงใหม่นะโฟกัสละ แล้วก็ ดำแค่เนี้ยดำนิดเดียวเนี่ยนะ ไม่เปรี้ยวแล้วอะ รสชาติดีเลยอร่อยมากด้วย ถ้าออกดำกว่านี้ก็จะหวานกว่านี้อีก ก็ถ้าใครมีปุ๋ยหวานก็ใส่เข้าไปด้วยครับ ปุ๋ยพวก ปุ๋ยผลไม้สีเหลือง ถ่าน เอ้ยไม่ใช่ถ่าน ขี้เถ้า ขี้เถ้านี่ระวังนิดนึงเพราะมันเป็นด่างเยอะ หรือว่าผมกำลังทดลองอยู่คือ เอ่อ ปุ๋ยมูลไส้เดือนพันธุ์บลูนะ พันธุ์บลูคือพันธุ์ที่มาจากยุโรป เขาเรียกว่าพันธุ์พันธุ์ยุโรปหรือว่าพันธุ์บลูก็ได้ บลูเวิร์ม ก็ประมาณนั้นครับ ก็ เอาลองมาปลูกดูครับ อร่อยกว่าหม่อน หม่อนเชียงใหม่ หม่อนกำแพงแสนอะไรเยอะเยอะเลยเยอะเลย แล้วก็ตายยากด้วย ถ้ามันปลูกแล้วมันติดนะ อืม ตายยากมากๆจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะ ไม่ต้องให้แคลเซียมโบรอนอะไรนะ ออกออกลูกตลอดครับ เนี่ย กินให้ทันนกละกัน สวัสดีครับ